สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
ให้ทุกความต้องการเป็นเรื่องง่ายที่ TC คลินิกและเดอะคลินิกทุกสาขา
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายันหน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก
เซรั่มนิสิตของเราค่ะ ได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือ มาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ
กลับมาแล้วครับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง วันนี้ครับจะเชิญชวนคุณผู้ชมครับไปเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย เป็นพระมหาธาตุคู่นะครับอยู่ในจุดที่สูงที่สุดต้อนรับแขกรับเชิญทั้ง 3 ท่านของเรากันก่อนดีกว่าครับ ท่านแรกเลยนะครับจ่าอากาศเอกนันทวัฒน์หลวงยศครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ผมจ่าอากาศเอกนันทวัฒน์หลวงยศนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าลีโอตัสครับผม เรียกว่าลีโอก็ได้ครับ
ลีโอตัส
สวัสดีครับ ผมจ่าอากาศเอกนันทภพศักดิภัทรพลครับ ชื่อเล่นชื่อวี่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจ่าอากาศเอกธรรมนาคมรครับ ชื่อเล่นชื่อกันครับ
น้องกัน
น้องกัน
ครับ วันนี้นำสิ่งดีๆมานำเสนอพวกเรา
ใช่แล้ว
เกี่ยวกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนจะต้องอยากไป นั่นเขาเรียกชื่อว่าพระธาตุอะไรเอ่ยครับ
เรียกว่าพระมหาธาตุนภเมธนีดลนภพลภูมิสิริครับ
สวยงามงดงามมาก ๆ เลย วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างพระมหาธาตุณพระเมธนีดลณพพลภูมิสิริ มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างครับ
ครับ ถูกสร้างขึ้นในวโรกาสในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบครับ
ครับ
ในเมื่อปีพุทธศักราช 2530 ครับ และสร้างขึ้นในวโรกาสพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครบ 5 รอบครับ พุทธศักราช 2535 ครับ
โอ้โหสวยงามมาก ๆ นะครับ
ใช่เป็นพระมหาธาตุที่อยู่สูงที่สุด
งั้นต้องถามเลยว่าพระมหาธาตุอยู่จุดไหนของประเทศไทยครับ
ตั้งอยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับผม ถ้าใครที่อยากจะไปจุดสูงสุดของประเทศไทยนะครับ จะต้องไม่พลาดจุดนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าพระมหาธาตุของเรานะครับ อยู่บริเวณดอยอินทนนท์เลยครับ
โอ้โห
เนี่ยโอ้โห
เนี่ยเราจะได้ไปเที่ยวกัน
ไม่อยากนึกถึงบรรยากาศเลยว่ามันจะฟินขนาดไหนครับท่านผู้ชมอ่ะเราอยากรู้ต่ออยากรู้ต่อ
ใช่จุดเด่นดีกว่า
จุดเด่นจุดเด่น
ถามจุดเด่นของที่นี่ดีกว่าครับ มีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
โดยจุดเด่นของพระมหาธาตุของเรานะครับที่ขาดไม่ได้อย่างทุกคนที่ขึ้นไปจะต้องเห็นนั่นก็คือความสวยงามของตัวพระธาตุครับ
ครับ
โดยตัวพระธาตุของเรานะครับจะมีความคล้ายคลึงกันนั่นก็คือบริเวณฐานจะเป็นรูป 12 เหลี่ยมครับแล้วก็ประดับไปด้วยกระเบื้องแก้วครับโดยรอบ 2 ชั้นเลยนะครับผมและจุดไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือวิวทิวทัศน์นั่นเองครับเนื่องจากว่าพระธาตุของเรานะครับอยู่จุดสูงสุดของประเทศไทยนะครับเราก็เลยได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่หาที่อื่นในประเทศไทยไม่ได้อีกแล้วครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ไปนะครับอยากจะให้ไป เรียกว่ามีความสุขด้วยแล้วก็ถ่ายรูปด้วยเห็นพี่ใหม่ทราบไหมว่ามีการร่วมสนุกกิจกรรมสำหรับชาวโซเชียลเห็นมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ที่ผ่านมานะครับในส่วนของพระมหาธาตุเนี่ยจะมีกิจกรรมประกวดภาพถ่าย3ทศวรรษนะครับ
อืมยังไงเอ่ย
ก็ จะเป็น คอนเซปต์ สวรรค์บนม่านเมฆนะครับเป็นชื่อคอนเซปต์ของการประกวดภาพถ่ายนะครับโดยวันที่
อืม
17 มีนาคมนี้นะครับจะมีการเปิดให้เข้าไปโหวต ภาพถ่ายที่ทุกท่านชื่นชอบนะครับ
อืม ครับ
ในส่วนของทางแฟนเพจ Facebook ทุกคนสามารถร่วมสนุกได้นะครับโดยการกดไลค์แฟนเพจนะครับ
อืม นี่แหละนี่แหละนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมเลยแล้วถามถึงช่องทางดีกว่าในการติดต่อสอบถามเผื่อว่าคุณผู้ชมแฟนรายการเมาส์ข่าวดูอยู่ติดต่อช่องทางได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ใช่
ครับผมสามารถสแกน QR Code ที่ทางทีมงานขึ้นไว้ให้ได้เลยครับผมเพราะว่าสามารถติดต่อสอบถามหรือว่าติดตามช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
นี่
เว็บไซต์นะครับ
เว็บไซต์ก็มีขึ้นหน้าจอ
ใช่ครับหรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram
QR code นี้เลย
หรือไม่ก็แบบการเดินทางเนี่ยครับก็มีแผนที่ให้ด้วยครับ
ครับ
มีแมป
สามารถใช่ครับกดได้เลยครับแล้วก็จะขึ้นแผนที่นำไปพระมหาธาตุได้เลยครับ
โอ้โหถ้าก็เรื่องสายมูนี่ก็มีนะพี่บอลคนที่กำลังคิดที่จะอยากจะ
อืม
ทำงานคู่
อ
อา
อยากจะมีแฟนอยากจะแต่งงานหรือกำลังแอบปิ๊งเลิฟกันอยู่
า
เขาบอกว่ามีสะพานคู่
คือถ้าเขาเชื่อกันว่านะครับว่าคนมีคู่อะครับไปเดินข้ามสะพานด้วยกันแล้วจะได้แต่งงานกันจริงๆครับหรือไม่ก็
เขาเชื่อกันว่า อืม อืม
จะมีอีกความเชื่อหนึ่งครับก็คือถ้าหากเราอยากเป็นทหารอากาศ
ครับ
แล้วก็ไปเดินข้ามสะพานแล้วก็อธิษฐานครับก็จะได้เป็นทหารอากาศ
อืม อืม
เขาบอกว่าเขาก็เป็นความเชื่อกันนะ
เป็นความเชื่อเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ลบหลู่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นความเชื่อจริงๆนั่นแหละขอบคุณนะครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับที่ให้ความเมตตากับพวกรายการเรานะครับและที่ให้กับเจ้าหน้าที่มาช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็มาเล่าเรื่องสิ่งดีๆให้เราฟัง
อืม ครับผม
ท่านพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสครับผู้บัญชาการทหารอากาศครับรวมไปถึงท่านพลอากาศเอกตากเพชรพินพันธ์ครับประธานที่ปรึกษาพิเศษกองทัพอากาศครับ
ครับ
ครับ
และที่ขาดไม่ได้นะครับประธานการก่อสร้างพระมหาธาตุนะครับพลอากาศเอกประพันธ์ทูปาเตมีอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศครับ
โอ้อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับที่
ขอบพระคุณครับ
ท่านได้สร้างจารึกเอาไว้สิ่งดีๆไว้กับพวกเราครับ
อืม เราพักกันแป๊บหนึ่งครับชมสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับ